ดี เอส โอ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับคลิปอธิบายวิธีหาเงินง่ายๆนะครับผมแค่แชร์ลิงก์ของระบบ Affiliate ของเรานะครับผมก็จะทำให้คุณมีเงินใช้กันแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับ ทุกคนต้องสมัคร User ของตัวเองก่อนนะครับ ซึ่งการสมัครเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายอีกแล้ว แค่กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบเร็วๆนะครับอ่า จากนั้นนะครับผมเมื่อกรอกข้อมูลสมาชิกเสร็จแล้วนะครับผมก็กดคลิกการสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยครับ พอกดปั๊บมันก็จะเด้งออกปุ๊บทันทีนะครับผมให้เราล็อกอินเข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับผมอันนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิกที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปึ๊บอ่า อันนี้เมื่อเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่าไม่ต้องไปสนใจครับ เดี๋ยวเราไปหาเงินกันดีกว่าวันนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เจอหน้านี้เนี่ยอันดับแรกเนี่ยให้เราไปที่หน้ารายได้ครับนี่อยู่ตรงนี้เลยคลิกปุ๊บเข้าไปนะฮะเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่างๆ กันที่อยู่ในหน้านี้นะครับผมอ่าเริ่มจากส่วนนี้ก่อนเลยครับอ่าส่วนนี้คือลิงก์หารายได้ของเรานะครับผมอ่าซึ่งวิธีการก็คือให้คุณนะกดปุ่ม Copy อย่างนี้ครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วนะครับ เอาลิงก์เนี่ยไปส่งให้เพื่อนของคุณที่อยู่ใน ไลน์ หรือว่า inbox ใน Facebook ก็ได้ครับผมง่ายๆเลยใช่ไหมครับแค่นี้โอ้โหง่ายแสนง่ายครับ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ จากนั้นเนี่ยคนที่เขาได้รับลิงก์ตัวนี้นะครับเขาก็จะไปเล่นเกมนะครับอ่าที่อยู่ในเว็บของเรานะครับ ส่วนคุณล่ะครับ คุณก็แค่รอรับเงินค่าคอมมิชชั่นครับที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่จบครับขออธิบายต่อนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูข้อมูลส่วนล่างตรงนี้กันหน่อยว่ามันคืออะไรบ้างนะครับผมอ่าตรงนี้ครับจำนวนคนเข้าคลิก เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้ก็จะมีอีกสี่เมนูย่อยตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเมนูของภาพรวมนะครับทีนี้มาดูจำนวนคลิกทั้งหมดหมายความว่าอะไรนะครับจำนวนคลิกทั้งหมดเนี่ยก็หมายความว่าคนที่คุณส่งลิงก์ไปทั้งหมดนะครับเขาคลิกเข้ามากี่คนนะครับผมสมมุติว่าคุณส่งไปสิบนะครับวันนี้คุณส่งไปสิบนะครับแล้วมีคนคลิกเข้ามาห้านะครับผมมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ว่าห้านะครับต่อไปคือจำนวนสมาชิกที่แนะนำได้ หมายความว่าอะไรหมายความว่าไอคนที่มันคลิกเข้ามานะครับแล้วมันสมัครเข้ามาเล่นเกมของเราเนี่ยมันมีกี่คนนะครับอ่า หลังจากนั้นมาดูช่องนี้ครับรายได้ทั้งหมดนะครับรายได้ทั้งหมดหมายความว่ารายได้ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอ่าแล้วคุณถอนไปทั้งหมดเนี่ยคุณมีรายได้เท่าไหร่แล้วที่คุณถอนไปนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดแล้วที่คุณถอนไปเนี่ยมันก็จะมาจากตรงนี้นะครับก็คือรายได้ปัจจุบันนะครับคุณต้องมีรายได้ปัจจุบันก่อนนะครับถึงถอนออกไปได้นะครับผมซึ่ง รายได้ปัจจุบันตรงนี้นะครับเกิดจากก็ไอ้พวกคนที่มันเข้ามาเล่นเกมของเราเนี่ยแหละครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณหรือใครก็แล้วแต่ครับเข้ามาเล่นเกมของเรา ซึ่งรายได้ปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดจากค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เราคิดเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับโดยแบ่งเป็นหวยเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าคาสิโน ศูนย์จุดห้า นะครับสล็อต ศูนย์จุดสองห้า และบอล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งถ้าเผื่อมันมีการเล่นเนี่ยปุ๊บอ่ารายได้ที่ถูกคิดจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันจะไปขึ้นอยู่ในหน้า ในส่วนของรายได้ปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณมีการถอนปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้อ่าเพื่อที่บอกว่า รายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณถอนไปเท่าไหร่แล้วรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นการจบการอธิบายเมนูของหน้านี้ครับอ่าต่อไปเนี่ยเป็นส่วนของเมนูสมาชิกครับอ่า จะอ่าเมนูสมาชิกตรงนี้จะบอกว่าอันนี้มันยังไม่มียังไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่มีใครเข้ามาเล่นนะครับถ้าเผื่อมีคนเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงข้อมูลว่าอ่า user อะไรที่เขาเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็เขาเล่นไปเท่าไหร่นะครับ ในเกมอะไรบ้างอ่าในนี้ก็จะบอกนะว่ามีหวยคาสิโนสล็อตนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกนะครับว่าอ่าคุณเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่นะครับอ่าจากการที่เพื่อนของคุณเข้ามาเล่นนะครับผมอ่า จากนั้นมาที่เมนูรายได้ครับอ่าเมนูรายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสรุปว่าในแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะในแต่ละเดือนเนี่ยคุณมีรายได้เท่าไหร่นะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นมาโชว์ในหน้านี้ครับ อันสุดท้ายนะครับผมก็คือแจ้งถอนนะครับ แจ้งถอนตรงนี้ก็บอกต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า แจ้งถอนเนี่ยมันไม่สามารถระบุยอดถอนได้นะครับ สมมุติว่าคุณมีรายได้ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพัน พอคุณกดแจ้งถอนปุ๊บไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเด้งถอนเอาไว้ให้คุณเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณไม่สามารถแบบเอ้ยกระมิดกระเมียดกระม้อยนะครับ เอาก่อน ห้าร้อย เก็บอีก ห้าร้อย ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับผมเมื่อกดปุ๊บก็ไปปั๊บเลยครับผมอ่าแล้วข้อดีอีกส่วนหนึ่งนะครับผมอ่าของตัว Affiliate ของเรานะครับ ระบบนี้ก็คือ มันสามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลยครับ กดอัปเดตตรงนี้ครับผมคลิกปุ๊บนะครับผมมันก็จะเด้งเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มีคนแทงหวยที่สร้างยอดค่าคอมมิชชั่นนะครับให้เราแล้วกี่บาท มีคนแทงบอลนะครับ สร้างค่าคอมมิชชั่นให้เราแล้วกี่บาท แล้วก็ตามเกมต่างๆครับ ซึ่งเราสามารถนั่งดูไปได้เรื่อยๆเพลินๆเลยครับว่าวันนี้ในหนึ่งวันนี้เราจะมีรายได้เท่าไหร่แล้วครับอ่านี่ก็จะเป็นรูปแบบตามนี้นะครับผมสำหรับระบบที่สร้างรายได้กับระบบ Affiliate ของเรานะครับผมอ่าขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ วันนี้อธิบายเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม